เฮวพี่น้องขา ให้ข่อยว่าน้ำเนเด้อก็สิเหลือแต่ข่อยนี่ล่ะบ่ทันได้ว่าผู้เดียวหั่นน่ะซุ่มด่าคนอีสานหั่นแหมมันด่าหาโคตรพ่อโคตรแม่มันหยังมันด่าว่าจังไดมาฟังมันก่อนน่ะ
ผิดที่พ่อแม่เขาอะ ที่ยังรู้ว่าเป็นคนอีสานและยังสืบพันธุ์ออกมา
อ้าว เป็นคนอีสานสู้กันสิบ่ให้กูสีกันแน่ติเดี๋ยวนี้แหม สิกูไปเกิดต่างประเทศพุ่นติจะสิกูสีกัน มึงสิกูผสมเกสรเอาคือดอกดาวเรืองนี่ติ เฮ้อทาบกิ่งคือตะโกบักนาวนี่ติเฮ้อ
อีสานส่วนใหญ่อะจะใจแตกมีลูกก่อนวัยอันควร
บ่ว่าแต่ภาคอีสานดอกบางเที่ยอาจโพดแม่สูก็อาจสิเป็น บ่ให้มีแต่อายุสิบสองมันสิเฮ็ดจังไดสิให้กูอายุแปดสิบสี่พุ่นติจะสิให้กูมีลูก มันก็สิบ่เข้าเบ้าก่อนที่บักปอบเม่นเศร้ามาพอแห้งแล้ว
ตัวดำปิดปีแล้วไม่ได้ดำธรรมดานะ
ดำกะดำที่ซุ่มกูนี่แหมกูไปยืมแตดแม่มึงว่าดำเป็นหมูอยู่ตี ดำกะดำอยู่แขนขากูพี่แหม่ ไปสะท้อนความดำใส่แตดแม่สูอยู่ตี
สกปรกกับดำแดดเพราะแบกปูนไหน
อ้าว ดำแดดพอแบกปูนปูนมันหนักเขาก็สิแบกใส่บาใส่ไรพี่ตี มึงเสียกูอยู่โป้ยู่เอาตีมันสิไปที่บักปอบ
ไงคุณก็พูดถูกเออลิซ่าเขาไปอยู่นู่นเขาก็สบายกว่าอยู่อีสาน
บ่ว่าแต่ลีซ่าดอก ซุ่มหนีไปอยู่ต่างประเทศน่ะ บ่แม่นว่าภาคอีสานบ่ดี บักปอบนั่นบริหารบ่ดี บ่เอ่ยซื้อค่ะ แล้วแต่ สนเกือบกูฟาดปากแตกโลด